ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน Evaluation Team ในการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามข้อตกลงในการปฏิบัติงานในหน้าที่ Performance Agreement ในระยะเวลา หนึ่ง ปี การนำเสนอเพื่อรับการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามข้อตกลงในการปฏิบัติงานในหน้าที่ Performance Agreement ในระยะเวลา หนึ่ง ปี ของรองบุญชัยโชยรำ รองชวลิตเจนเจริญ และรองดอกเตอร์สุเนตรขวัญดำ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ ตั้งอยู่ที่บริเวณโรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ โดยการนำของดอกเตอร์สำเริงบุญโต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ นางปฏิมากาญจนกาศ นายบุญชัยโชยรำ ดอกเตอร์สุเนตรขวัญดำ และนายชวลิตเจนเจริญ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ การบริหารงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ โดยมีรองผู้อำนวยการทั้งสามท่าน เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษา มีผลการดำเนินงานตามองค์ประกอบ และตัวชี้วัด ดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารจัดการองค์กรสู่ความเป็นเลิศ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การบริหารจัดการที่ดี การมีส่วนร่วมในการนำองค์การ โดยยึดหลักธรรมาภิบาลอย่างมีประสิทธิภาพ มีการประยุกต์ใช้นวัตกรรม ที พี เอส Model และ ที พี เอส Model for School เทคโนโลยีเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการในทุกกลุ่มงานหลายช่องทางอย่างมีประสิทธิภาพ ประกอบด้วย การใช้ระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โปรแกรม Zoom แอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook My Office การใช้สื่อนำเสนอ อีบุ๊ก ผ่านโปรแกรม AnyFlip ในการเก็บเอกสารสารสนเทศต่างๆ เพื่อสื่อสารทำความเข้าใจกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย และพัฒนางานให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่สอง การพัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมในการเสริมสร้างองค์การแห่งการเรียนรู้สมัยใหม่ ให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลง ตัวชี้วัดที่ สาม การกระจายอำนาจ และการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษา การมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกระจายอำนาจในการบริหารจัดการตามกรอบภารกิจหลักสี่ด้าน ได้แก่ ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านบริหารทั่วไป มีการส่งเสริมสนับสนุน การมีส่วนร่วมในการประสานกลุ่มเครือข่าย ทั้งภายในและภายนอก องค์ประกอบที่ สอง การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ประกอบด้วย ห้า ตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การบริหารงานด้านวิชาการ การบริหารจัดการขับเคลื่อนกลุ่มงานนิเทศ ส่งเสริมการใช้กระบวนการ โค ไฟว์ Step มาใช้ในกระบวนการ พี แอล ซี และนำผลไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สอง การบริหารงานงบประมาณ มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน ดำเนินการวางแผนการใช้งบประมาณ ตามแผนที่กำหนดไว้ ตามระยะเวลาที่กำหนด ยึดหลักของความโปร่งใส เป็นธรรม ประหยัดและมีประสิทธิภาพ เพื่อให้การดำเนินงานถูกต้อง สะดวก รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้เกิดความพึงพอใจต่อผู้รับบริการ ตัวชี้วัดที่ สาม การบริหารงาน ด้านการบริหารงานบุคคล มีส่วนร่วมในการวางแผนอัตรากำลังครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ และสอดคล้องกับนโยบาย ปัญหาและความต้องการ ตัวชี้วัดที่ สี่ การบริหารงานด้านการบริหารทั่วไป มีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบและข้อมูลสารสนเทศ เพื่อให้มีความถูกต้องครบถ้วน และบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ ห้า การติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ มีส่วนร่วมในการดำเนินการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษา ภารกิจหลักสี่ด้าน ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารทั่วไป องค์ประกอบที่ สาม สัมฤทธิ์ผลการบริหาร และการจัดการศึกษาประกอบด้วย หก ตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีผลงานที่แสดงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ ดังนี้ มีผลการดำเนินงานดัชนีความโปร่งใส ความปลอดจากการทุจริตในการปฏิบัติงาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไอ ที เอ ออนไลน์ สองพันสิบเก้า คะแนนที่ได้ แปดสิบเอ็ดจุดเก้าสาม ระดับ บี บวก ผลการประเมินส่วนราชการตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ เค อาร์ เอส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับประกาศผลการประเมิน สี่จุดสองเจ็ดหนึ่ง คะแนน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดสี่สอง อยู่ในระดับมาตรฐานขั้นสูง ผลการติดตาม และประเมินผลการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คะแนนเฉลี่ยรวม สี่จุดห้าสาม ระดับคุณภาพ ดีเยี่ยม ตัวชี้วัดที่สอง สถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือ แนะนำ นิเทศติดตาม ตรวจสอบคุณภาพตามระบบประกันคุณภาพภายใน ให้กับสถานศึกษาในสังกัด คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่สาม ผู้เรียนระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณภาพตามหลักสูตร มีส่วนร่วมขับเคลื่อนบูรณาการ งานทุกกลุ่มงานอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่สี่ ประชากรวัยเรียน ได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกัน และศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือมีความรู้ทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ ประชากรวัยเรียนในเขตพื้นที่บริการของสถานศึกษา ได้รับสิทธิและโอกาสอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสได้รับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ตัวชี้วัดที่ห้า ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ ลูกจ้างในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษา มีผลงานเชิงประจักษ์ตามเกณฑ์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนบูรณาการ งานทุกกลุ่มงานอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้สถานศึกษาในสังกัดจำนวน ห้าสิบแปด แห่ง มีบุคลากรได้รับรางวัลในระดับต่างๆมากมาย อาทิเช่น ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ระดับชาติ จำนวน สิบเก้า รางวัล รางวัลรองชนะเลิศ จำนวน ห้าสิบแปด รางวัล ตัวชี้วัดที่หก ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้เสีย มีความพึงพอใจในการบริหารและการจัดการศึกษา รวมทั้งการให้บริการ ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีความพึงพอใจในระดับดีเยี่ยม ลำดับต่อไป ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตามองค์ประกอบ และตัวชี้วัด ดังนี้ ผลการปฏิบัติของนายบุญชายโชยรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ ปรากฏผล ดังนี้ ได้รับมอบหมายงานส่งเสริมการจัดการศึกษา ประกอบด้วย งานส่งเสริมงานแนะแนวสุขภาพอนามัย กีฬาและนันทนาการ ลูกเสือเนตรนารี ยุวกาชาด ผู้บำเพ็ญประโยชน์ นักศึกษาวิชาทหาร ประชาธิปไตยวินัยนักเรียน การพิทักษ์สิทธิเด็กและเยาวชน และงานกิจการนักเรียนอื่น งานส่งเสริมสนับสนุน การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ประสานการป้องกันและแก้ไขปัญหาการใช้สารเสพติดและส่งเสริมป้องกันการแก้ไขและคุ้มครองความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา รวมทั้งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประสานส่งเสริมการศึกษากับการศาสนาและวัฒนธรรม งานส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ สิ่งแวดล้อมทางการศึกษา และภูมิปัญญาท้องถิ่น ประสานและส่งเสริมสถานศึกษาให้มีบทบาทในการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน และการปฏิบัติงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ งานธุรการ การคัดเลือกนักเรียนนักศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน และการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งได้สนับสนุนและส่งเสริมให้สถานศึกษาในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษา สามารถจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนี้ หนึ่ง รับผิดชอบสหวิทยาเขต สาม จอมสุรินทร์ และสหวิทยาเขต สี่ ศรีสำโรง ในการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้บริหาร และครูในสหวิทยาเขตที่รับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง สอง ขับเคลื่อนงานนิเทศ ติดตามการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ นิเทศ กำกับ ติดตามตามภาระงานทุกครั้ง เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน สาม ขับเคลื่อนการดำเนินกิจกรรมลูกเสือ ได้แก่ การพัฒนาผู้บังคับบัญชาลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุมลูกเสือเนตรนารี และการนิเทศติดตาม การดำเนินกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ สี่ รับผิดชอบงานศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กนักเรียน และงานในฐานะศูนย์เสมารักษ์ กระทรวงศึกษาธิการ และดำเนินการมอบเงินให้การช่วยเหลือนักเรียน กองทุนเฉพาะกิจเพื่อช่วยเหลือนักเรียน ห้า งานรับนักเรียน หก ขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ดำเนินการส่งเสริมให้สถานศึกษาดำเนินการติดตาม แก้ไขพฤติกรรมของนักเรียน เพื่อลดการออกกลางคัน ลดการย้าย ลดการติดศูนย์รมส ให้กับนักเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนจบการศึกษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ด ขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอน การศึกษาเพื่อการมีงานทำ ทวิศึกษา ในสถานศึกษา ให้มีการจัดการศึกษาให้ครอบคลุม ต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาผู้เรียน สู่การจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ผลการปฏิบัติของดรสุเนตรขวัญดำ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ ปรากฏผล ดังนี้ ภายใต้วิสัยทัศน์ ที พี เอส plus ทรี เอ เอ็น ซี เอส Model ดรสุเนตรขวัญดำ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ มีความมุ่งมั่นในการบริหารจัดการ ตระหนักถึงความสำคัญในการสร้างความเข้มแข็ง และมุ่งพัฒนาประสิทธิภาพองค์กรสู่ความเป็นเลิศ ภายใต้แกนนำของดรสำเริงบุญโต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ โดยการนำนวัตกรรม ที พี เอส plus ทรี เอ เอ็น ซี เอส Model มาเป็นกรอบแนวคิด การพัฒนาสู่การปฏิบัติเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ดอกเตอร์สุเนตร ขวัญดำ ปฏิบัติราชการแทน และทำหน้าที่ในการกำกับดูแลรับผิดชอบงาน จนเกิดสัมฤทธิ์ผล ดังนี้ กลุ่มบริหารงานบุคคล ขับเคลื่อนนโยบาย การบริหารงานบุคคลสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม มีความโปร่งใส ชัดเจน ปฏิบัติงานด้วยความรอบคอบ รวดเร็ว เพื่อให้มีความถูกต้อง ตามกฎระเบียบของทางราชการ เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล สนองตอบความต้องการของหน่วยงาน ในเขตพื้นที่การศึกษา ในการวางแผนอัตรากำลัง ดำเนินการจัดทำงานบำเหน็จความชอบ และทะเบียนประวัติข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมพัฒนาบุคลากร ให้มีความรู้ ความเข้าใจในภารกิจ และรายละเอียดในการปฏิบัติงาน มีขั้นตอนกระบวนการในการปฏิบัติงาน จัดทำคู่มือปฏิบัติงาน เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงาน ให้มีคุณภาพ และมาตรฐานการปฏิบัติงาน สร้างจิตสำนึกในการปฏิบัติภารกิจที่รับผิดชอบ ให้เกิดผลสำเร็จตามหลักการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา การพัฒนาบุคลากรด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยการจัดทำเว็บไซต์ หลักสูตรการอบรมออนไลน์ ในการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-learning จำนวน สิบสาม หลักสูตร ดำเนินการ การอบรมพัฒนาศึกษานิเทศ พัฒนาบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา การอบรมพัฒนาการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วย อบรมพัฒนารองผู้อำนวยการสถานศึกษา และผู้อำนวยการสถานศึกษาใหม่ การอบรมพัฒนาแนวทางการทำวิทยาฐานะ การพัฒนานักเรียนนักศึกษาฝึกงาน นักศึกษาฝึกประสบการณ์ ทั้งระดับมัธยมศึกษา อาชีวศึกษา ปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ส่งเสริม และดำเนินการยกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มีผลงานดีเด่น ให้ได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา งานนิเทศติดตามและประเมินผลระบบบริหารและการจัดการศึกษา กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ร่วมกับศึกษานิเทศในการนิเทศติดตาม การดำเนินการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี แบบ Core Five Step ผ่านกิจกรรมเปิดชั้นเรียน Lesson Study นิเทศติดตามภาระงาน โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิร่วมนิเทศติดตาม และชี้แนะแนวทางการพัฒนา และนิเทศติดตาม การบริหารจัดการคุณภาพการจัดการศึกษาตามรูปแบบ ที พี เอส Model ปฏิบัติงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย รับผิดชอบสหวิทยาเขต ห้า ท่าตูมชุมพล และสหวิทยาเขต หก ศรีนครเตา ในการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ และสร้างขวัญกำลังใจ แก่ผู้บริหาร และครูในสหวิทยาเขตที่รับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง ดร.สุเนตร ขวัญดำ เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงาน ที่เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างชัดเจน ส่งผลให้ได้รับการยอมรับ และได้รับมอบหมายหน้าที่จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นคณะทำงาน ขับเคลื่อนการดำเนินงานต่างๆ ผลจากการปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเท โดยเน้นที่สัมฤทธิ์ผลของงานเป็นหลัก ส่งผลให้ ดร.สุเนตร ขวัญดำ มีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ ได้รับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากครุสภา ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นที่ประจักษ์ชัด และได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น จังหวัดสุรินทร์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม